สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ ต่อไปครับมาคุยเรื่องโภชนาการฮะสำหรับ คลิปพิเศษ รายการมาโชว์คลิปนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้นะฮะมีตัวอย่างอาหารมาด้วย ครบทุกมื้อเลยนะฮะ มีทั้งมื้อเช้า เที่ยง เย็น แล้วก็ระหว่างมื้อด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมเอาแบบง่าย ๆก็คือ สำหรับ บุคคลทั่วไปอ่ะที่เขาทำงานนะฮะเกี่ยวกับทำงานบริษัท
ใช่แล้วก็ไม่มีเวลา
ทำงานองค์กรต่างๆใช่ไม่มีเวลา
ในการทำกับข้าว
ครับผม
มื้อเช้าครับ
มื้อเช้าผมก็จะเน้นเป็นคอนเฟกนะคอนเฟกก็คือ 1 สะดวกเร็วคุณค่าทางอาหารครบย่อยง่ายไฟเบอร์สูง
เช้า
วันนี้ก็จะมี คุณค่าอาหารเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือจะเป็นนมคือโปรตีนเวย์นะครับ
โปรตีน
คือบางท่านจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่วันนี้ผมจะเสริมเข้าไป เพื่อที่จะได้โปรตีน เพียงพอ ในแต่ละวันนะครับอันดับแรกผมทำให้ดูก่อนนะ กระป๋อง shake shaker ถ้าบ้านไม่มี shaker ใช้อะไรครับแบบ
แก้วโอวัลตินครับชงครับผม
โอวัลตินนะ นี่ฮะ
ใช้ช้อนคนคนครับ
แรกผมใส่ เวย์โปรตีนก่อนฮะนี่ก็ประมาณ2สกู๊ป
ครับผม
2สกู๊ปนี่โปรตีนกี่กรัมฮะครับ
อ่า สองสกู๊ปนี้70กรัมครับผม35กรัมสองสกู๊ปครับ
ได้โปรตีนเท่าไหร่ครับแบบ
ได้โปรตีนประมาณ60กรัมครับผม
60 กรัมนะครับ
ครับผม
เน้นๆนะฮะ
ครับ
เน้นๆเลย ใส่นมเข้าไปนะฮะ ถามว่าปริมาณต้องเท่าไหนยังไงฮะ ก็เรากะ
กล่าวเอง
ด้วยสายตาพอ
ตามขนาดของกระบอกเชคนะฮะ
ครับผม
ส่วนโปรตีนก็เก็บไปได้เลย
อ่า มื้อโค้ชเดย์ฮะมื้อนี้คือเวลาเราทานเข้าไปแล้ว จะมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงบ้างครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ย หลายๆท่านอาหารเช้าก็จะหนักไปทางข้าวเหนียวหมูปิ้ง ใช่ไหมบ้านเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
บางท่านก็ไม่ทานเลย
หาซื้อง่าย
ไม่ทานอาหารเช้าเป็นไงบ้างครับ
โอ้ผมว่าอาหารเช้านะครับเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่สุดครับสำหรับการทำกิจกรรมตลอดทั้งวันครับเพราะว่ามื้อแรกหลังจากที่เราหลับมา8-9ชั่วโมงร่างกายเราเผาผลาญพลังงานแม้กระทั่งเวลานอนครับถ้าสมมุติเราไม่ทานอาหารเช้าแล้วตลอดวันจะไม่มีแรงทำงานครับ
ครับ
เนี่ยต่อไปก็เทครับเทลง
จะอยากจะให้มันเย็นก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อืม
ครับโอเค
นะครับเห็นว่ารวดเร็วนะครับ เพียงแค่เท ซีเรียลออกมาเทผสมเวย์กับนมแล้วก็
ปั๊บครับ ปั๊บนี่มือชิมตลอดเลยครับของเราฮะ
เทลง ได้เลย
ชิมทุกคลิปครับ
ชิมทุกคลิปนะครับ โอเค
ช้อนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับผมมั้งครับ
ข้อดีโอ้โห
โอ้โห
แหม
อร่อยจริงฮะ ได้ประโยชน์ด้วย
เน้นๆนะ
กินแล้วขึ้นเลยกินแล้วกล้ามขึ้นเลย
แน่น
โอเคฮะสำหรับมื้อเช้าเนี่ยก็ ง่ายๆฮะซีเรียล หนึ่งก็คุมเรื่อง fat ได้คุม carbo ได้ ไม่ต้อง มีปัญหาเรื่องอ้วนด้วยนะฮะ